สวัสดีครับผมบอยเมย์ครับ ผมป๋าลองครับ ป๋าลองขอนแก่นครับ ที่มาออกคลิปที่สองนี่ก็เพราะว่า ฟังคลิปบะบัก หัวกระโปครับ บักหัวกระโปบักไซวิกนั่นแหละครับ ครับ บักหัวกระโปบักไซวิกครับ พูดไร้สาระ พูดอวดอ้างตัวเอง ว่าตัวเองมีพูดมีสาระ ตัวเองพูดก้อนที่พูดหยังกันกองไว้ กันกองมาแล้ว บักขีฮาโล บักสุกร บักทายม เออ มึงมาฟังกูนี่ โอ้ย มึงอะไรสาระเลยกูสิบอกให้ บักดอกใน บักหัวกระโปก ถ้ามึงเอาวิกออกหัวมึงสิบ่แดงจึงคืนดิ มึงเบิ่งหมวกกูนี่ หมวกกูมีเป็นสิบสิบใบ หรือกูสิใส่บ่ใส่เท่านั้นเอง มึงมีหยังดีกว่าพวกกูบ่มีครับ มีแต่การดูถูกคนครับ ใส่ร้ายป้ายสี มึงมีหยังเป็นหลักฐาน มึงยกย่องน้องต้อม เออ เลียดากน้องต้อม กูถามมึงหลายเทื่อแล้วว่า มึงโกงมาไล่เขาโกงค่าตัวมึงเอาให้เขาไป มึงใส่ร้ายป้ายสีคำลาทุกอย่างครับ บ่มีสิ่งที่ดีสำหรับมึง คำของมึงนี่บ่มีสิ่งที่ดีที่เว้านี่ที่มึงคนมีหลักการครับ มึงเว้าเอง มึงว่าคบกับองค์หญิงแล้ว มีบริษัท สองสามบริษัท มีแต่กำไร มีแต่นั่นแหละ มึงเป็นคนคุยตัวโอ้อวดอิง เอาเงินมาให้น้องต้อมตีสองตีสามมาคนเดียวครับ บ่อยากให้คนอื่นมานำ เพราะเจ้าของ บ่อยากให้มีคนอื่นมีส่วนแบ่งครับ เงินมาไล่ก็บ่ให้เขา มาลีเขาแฉเบิดแล้ว เขาบอกเบิดแล้วครับ เขาคนประเทศเดียวกันจนเขาทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะมึงอยากได้ความดีความชอบ เงินสองพันปันกันกินนั่นครับว่าท่านเคลียร์กันแล้วอยู่ ครับ เดี๋ยวมึงนี่สิคำมาพูดของมึงคำมามีหลักการ มันหลักการแบบไหน หลักการแบบด่าคนเนี่ย เอาความเก่ามาเล่าความหลังเนี่ย เออ มึงว่ามึงเป็นผู้ชาย เออ เอาแม่มึงมา กูสิเสียเบิ่ง นี่ที่เขาคนมีหลักการเขาบอกแบบนี้ที่ท่านกูว่ามึงมีเมีย เอาเมีย เอาเมียออกมามึง กูสิเสียเบิ่ง มึงสิว่าจังได ครับ เพราะว่ามึงมันชอบสีด่าคน แล้วเก่าคนมาสีด่าเจ้าของ นิสัยของมึงเป็นจังซั่น เดี๋ยวนี้มึงนำจีบเฉาก๊วย มึงหวังว่าสิเข้มเขากูจักโพด มึงน่ะบ่มีอีหยังหรอก อยู่ก็อยู่ห้องแถวฟังแต่เสียงหมาเห่าโลด มึงเว้าคำลายยามใดหมาเห่ายามนั้น หมาเห่ามึงตลอด เพราะว่าความซัวของมึงที่เฮ็ดกับเขาเนี่ยมันซัวมาก หาว่าเขาแบบนั้นแบบนี้ มึงบ่เห็นกับตา มึงอย่าเว้า นี่ล่ะ นี่ที่เว้ามีหลักการ บ่เห็นกับตานี่ติ บ่เห็นกับตา มึงรู้บ่พอ พอยกแม่ยกเขา พอหักแม่หักคำหลา มึงมี มึง มึงรู้บ่ ว่าผู้ใดเป็นอีหยังแน่ ผู้ใดเป็นเจ้าของโรงงาน ผู้ใดเป็นเจ้าของธุรกิจ มึงรู้จักบ่ เขาบ่เที่ยวเร่ร่อนกับป๋าลองขึ้นรายการแต่ไหนมึงมานั่งอาปากสวอเบิ่งนั่งอาปากสวอฟังถ้าจับผิดความเว้ากูแบบนั้นแบบนี้ กูบอกแล้วว่ากูขี่หาโลขี่หาโลนี่คือมึงเอาสั่งให้แม่แม่กับพ่อมึงกินพอมึงสั่งหาโลได้แล้วเออได้หาโลแล้วเอาพอเออขี่เขาเอามาให้หาโลแล้วเอาพอกับแม่กินนี่คือความหมายของมึง ครับมึงมันสาดซัวเลวซ้ำสอนผู้อื่นความเว้าของมึงเนี่ยบ่ได้ย่านกูบ่ได้ย่านจักแหล่ความเว้าของมึงไร้สาระความเว้าด่าผู้หญิง ครับ นี่เขาเอิ้นสุนัขครับสุนัขรับใส่สุนัขเกาะผู้หญิง ครับ มึงไปเกาะอุ้งหญิงมึงคือบ่ไปเกาะต่อมึงมาหยังกับคำลา เออมึงว่ามึงบ่ได้ลาสองเดือนสามเดือนมึงกลับมาได้อย่างสาเหตุมึงเพราะมึงบ่มีทางไปแล้ว ตอนนี้เขาใส่ก็บ่ได้ คนบ่มีจุดยืน ครับเที่ยวเกาะผู้นั้นเที่ยวเกาะผู้นี้ จอบผู้นั้นจอบผู้นี้เบิดมือมึงได้ทำงานอย่างกูถามมึงทำงานนี่อย่างบ่มีครับ นิสัยสันดานหาจอบผู้นั้นแล้วก็จอบผู้นี้คันมีเมียก็ให้เมียหาเลี้ยงครับคนแบบนี้ครับ เบิ่งแต่เสือมันใส่ยังมันก็บ่รีดจักเที่ยมันสิมีเมียใส่ ใครได้ไปหาผู้สาวนางกินกุ้งรอใส่เสื้อแดงโอ้ขักอ่านกินเขากูจะขัวหลาย มึงไม่ต้องมาคุยโตโออวดดอกมึงไม่ต้องมาสอนพวกกูพวกกูรู้ดีก็มึงอีกต่างหากขึ้นเวทีไหนกูก็บ่ย้าน ครับ เพราะมึงบอกว่าเป็นความจริงพวกตูบอกความจริงมึงไม่ต้องมาสั่งสอนพอหักไม่หักคำลาพวกกูมีศักยภาพพ่อ พวกกูบ่ได้เว้าแบบซัวๆแบบมึงบ่ได้คิดซัวๆกับมึงเพราะมึงนี่หาเลียดแต่บนหีใหญ่ให้ลูกให้เมียมึง หามนล้นเลียบนหีใหญ่ผู้นั้นผู้นี้ ผู้อื่นเขาบ่มีครับมีแต่มึงเว้านี่ล่ะกมลสันดานของคนที่เว้าความซัวๆให้ผู้อื่นแต่ตัวเองคิดว่าเจ้าของดี ครับคิดว่าเจ้าของดี ความซัวเจ้าของมองบ่เห็นครับมองเห็นแต่ความดีว่าเว้าสาระมีสาระเวลาเขาขึ้นไล่มึงเสือกกะโหลกเขาไปหยังเวลาคำลาขึ้นไล่มึงเสือกกะโหลกเขาไปเม่นเขาหยังพอว่ามึงอยากฮู้ความลับ มึงอยากขึ้นดีมึงอยากเว้ากับเขาเพราะมึงไม่ได้สมยังใจมึงก็มาด่าเขาด่าความเก่าๆครับ เขาอยู่รถตู้รถนั่นรถนี่มึงฮู้ติมึงบ่ฮู้ มึงอายปากมึงบ่เฒ่าลูกเมียมึงไปสีเขารถรถตู้รถนั่นรถนี่มึงเสียอายปากบ่พอมึงบ่มีกูบอกให้ มึงเป็นคนโสมมคนโสโครก ครับเขาบ่ยอมรับมึงดอกมึงว่าเพื่อมือตาย เอฟ ซี คำหลาเขาก็บ่ยอมรับมึงมึงบ่ต้องมาสอนพวกกูพวกกูพ่ออายุพูดว่าเป็นอายุบ่เป็นหยังครับ กูบ่ได้ไปสนใจดอกตูซอยลูกตูซอยด้วยความจริงใจตูบ่ซอยเพื่อผลประโยชน์คือมึงเอาน้องลักลอกต้อมมานี่มึงหาผลประโยชน์อย่างเดียวหามาไล่ให้น้องต้อมแต่มาได้มาไล่แล้วบ่ให้เขาครับจนมารีได้อยู่ซุมื้อนี่ครับ บัดมึงดีจริงแม่สอนบ่หีซับหน้ามึงดอกมาลีก็บ่แตดซับหน้ามึงดอกกูที่บอกให้เลย คนมันซัวครับคนมันซัวจำไว้เลยครับคนมันซัวอย่าเข้าไปคบเลยคนแบบนี้คนที่ใส่วิกเปิดออกมาได้ครับหนังหัวแดงยิ่งขึ้นเพราะฉีกากกินหนังหัวมันแดงจึงขึ้นครับมันกล้าก้มให้เบิ่งบ่เอาคันมันกล้าก้มถอดวิกออกกล้าก้มให้เบิ่งเฮาสิเสียอยู่เพราะว่าหัวมันเป็นขี้กากครับเพราะว่าเอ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 ากระโปรงครอบไว้แค่นั้นเองครับคนผู้นี้แล้วก็เที่ยวใส่ร้ายผู้นั้นเที่ยวใส่ร้ายผู้นี้แต่บ่มองตัวเองว่าตัวเองทำถูกหรือบ่ทำถูกตัวเองทำผิดหรือบ่ทำผิด ใส่ร้ายผู้อื่นแล้วคิดว่าเจ้าของเป็นคนดี จังซี่มันบ่ได้ครับบ่ได้ครับมันต้องเบิ่งเจ้าของนำแน่อย่าสะซัวอย่าสะโง่ดันด่าคนอื่นแล้วว่าเจ้าของดีเจ้าของมีเหตุมีผลมึงมีเหตุมีผลกูเห็นมึงว่าบ่เคยมีเหตุผลเลยสำหรับพวกกูมึงด่าออกมาด่าคนนี่ดิมึงเหตุผลของมึง ด่าเอาใจ เอฟ ซี มึงอยากมีแสง ครับมันบ่เป็นคนหรอกครับมันเป็นเหี้ยหมดพวกนี้เป็นเหี้ยครับ หนองคายนี่เอ้ยบ่เป็นหนองคายบ้านบ่เป็นจังหวัดหนองคายนะครับ มันเป็น บักหัวกระโปกครับหัวกระโปกครับ เพิ่นอยู่บ่ได้ครับหนองคายก็อยู่บ่ได้บึงกาฬก็อยู่บ่ได้เขาถีบมาอยู่พี่ครับแถว ชลบุรีนี่ครับมาเช่าห้องแถวอยู่เห็นบ่หมาเห่าแซวๆอยู่เลย ครับก็มีบ้านอยู่หมาบ่เห่าดอกครับ หมาเห่าแซวๆอยู่คือเห่ามัน มันปากหมามันว่าผู้อื่นครับ เพราะฉะนั้นก็มีแค่นี้ครับสอนมันเบิ่งนะครับให้มันเบิ่งตัวเองเนี่ยเออนั่งดุงเสียขาดขาดมาไล่ ครับทุเรศทุลังครับมึงมามีก็มาเอาน้ำกูดิ เป็นตันตันเสื้อผ้ากู ขับมาฮอดบ่รถปิกอัพห้าง มึงไปท้ายรถผู้อื่นมาลงให้กูเบิ่งอะไรกูไม่ได้สนใจคนอย่างมึงเพราะว่ากูรู้ธาตุแท้แล้วมึงมือหนึ่งมึงว่าไปใส่มือหนึ่งมึงหาจอบผู้นั้นมือหนึ่งมึงหาจอบเอาข้อมาผู้นั้นแล้วก็มึงมาเว้าแค่นั้นเองครับนิสัยสันดานของมึงมีแค่นั้นครับอย่างอื่นมามีครับมึงบ่ต้องไปด่าหน้าบ่าวทายมมึงบ่ต้องมาด่าสารกรดอกมึงด่ากูนี่กูต้อนรับมึงเสมอสำหรับบ่าวน้อง สำหรับบักอ่าหัวกระโปงครับ มึงอะซื้อหัวกระโปงครับ เพราะว่าถอดหัวกระโปงออกมาได้บักน้องในหัวกระโปงพอพอไปแม่ เอฟ ซี ครับเป็นกำลังใจให้หัวกระโปงเด้อครับเด้อ ข้างในมันแดงเมื่อแล้วพอฉีกากกินมันเพราะฉะนั้นขอบคุณครับขอบคุณเดี๋ยวผมจัดอีกครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ